การช่วยเหลือของทีมแพทย์ฉุกเฉิน Sky Doctor กันบ้างค่ะคุณผู้ชมในครั้งนี้นะคะ ทีมแพทย์ฉุกเฉิน Sky Doctor ก็เข้าไปช่วยเหลือหญิงตั้งครรภ์ส่งตัวจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้ารับการรักษาฉุกเฉินที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกร่วมกับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ จัดอากาศยานสนับสนุนการส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน โดยได้จัดชุดปฏิบัติการบินของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ค่ะนำอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ 212 จำนวน 1 เครื่อง พร้อมทีมแพทย์ฉุกเฉิน Sky Doctor จากโรงพยาบาลศรีสังวาลอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้การช่วยเหลือผู้ป่วยโดยเร่งด่วนนะคะ
ทางด้านพันเอกสมภพใจบุญนะครับซึ่งเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 นะครับได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้ความช่วยเหลือในการส่งต่อผู้ป่วยทางอากาศยานโดยผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินจากโรงพยาบาลแม่เสรียงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็ได้ส่งมายังสนามเฮลิคอปเตอร์หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ค่ายเทพสิงห์ตำบลบ้านกาดอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อมาก็ทราบว่าคือนางสาวมาลีวันพิทักษ์คีรีไพรอายุ 29 ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่ 245 หมู่ 6 ตำบลแม่เสรียงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขาก็เกิดภาวะครรภ์เป็นพิษนะครับแล้วก็มีภาวะหัวใจล้มเหลวจึงได้ร้องขอความช่วยเหลือเพื่อส่งตัวเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่ได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับเราจะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ทหารนั้นได้ใช้เฮลิคอปเตอร์
ใช่ค่ะ
Sky Doctor เนี่ยนะครับได้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยหรือว่าผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยเป็นจำนวนมากบ่อยครั้งเลยนะครับ
ค่ะช่วยเหลือในกร